มีใครเคยได้ยินเรื่องสะพานสายรุ้งไหมครับ คุณเคยสูญเสียสัตว์เลี้ยงที่คุณรักไหม เคยมีช่วงเวลาไหมครับ ที่บางทีความรู้สึกที่หลังจากที่เราเสียเขาไปแล้วครับ มันเหมือนกับบ้านมันเงียบลง บางทีเหมือนได้ยินเสียงอะไรตะกุกตะกัก แล้วเราก็รู้สึกว่าสะดุ้ง เอ๊ะ ใช่เขาหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้เนี่ย วันนี้ผมจะพาพวกคุณนะครับ เดินทางไปหาสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นที่ที่ไม่มีในแผนที่ ไม่มี GPS นำทางนะครับ แต่หัวใจทุกดวงที่เราเคยรักเขาแล้วก็เคยมอบให้เขา รวมถึงเขาเคยมอบความรักให้กับเรา มันจะมีสถานที่ที่หนึ่งอยู่ตรงนั้นชื่อสะพานสายรุ้ง สะพานสายรุ้งเนี่ยมันไม่ใช่นิทานนะครับ แล้วก็ไม่ใช่บทโฆษณา ซึ่งเราเคยได้ยินคำนี้มาเยอะมากนะครับ ในโลกหรือบทความออนไลน์ต่างๆนะครับ จุดเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือเกิดจากน้ำตากับความรักของหญิงสาวคนหนึ่งที่อายุเพียงแค่ 19 ปี ชื่อคุณเอ็ดนาคลายเลกี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเป็นชาวสกอตแลนด์นะครับ เหตุการณ์นั้นน่าจะเกิดในช่วงปีประมาณ 1950 ถึง 1960 ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปสืบค้นอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นเธอสูญเสียสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์นะครับ ชื่อเมเจอร์ ซึ่งน้องเขาจากไปในอ้อมแขนของคุณเอ็ดนานะฮะ คราวนี้มันด้วยความที่หัวใจที่แบบเขามันแตกสลายนะครับ เธอก็เลยได้เขียนบทกวีถึงโลกที่เมเจอร์เนี่ยเขาจากไป โลกที่ไม่มีความเจ็บปวดนะครับ ไม่มีความแก่ชรา แล้วก็เป็นโลกที่เมเจอร์จะได้วิ่งในทุ่งหญ้าเขียวขจีนะครับ ร่วมกับเพื่อนๆของเขาที่อยู่ในโลกใบนั้น เธอเชื่อว่าเมเจอร์จะรอคุณเอ็ดนานะครับ ที่ปลายสะพานสายรุ้งนะฮะ บทกวีนี้ไม่ได้ระบุชื่อผู้แต่งนะครับ แล้วก็ถูกส่งกันแบบเหมือนปากต่อปากนะฮะ จากปากต่อปากจากคนสู่คนไปเรื่อยๆ ก็แพร่หลายกันในอินเทอร์เน็ตในช่วงยุคประมาณ 90 นะครับ จนกระทั่งปี 2023 นะครับ เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานี่เอง มีนักประวัติศาสตร์ศิลปะคนหนึ่งเนี่ยเขาตามแกะรอยนะครับ ในเรื่องของสะพานสายรุ้งเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาแกะไปถึงหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นผู้สร้างตำนานเนี่ยขึ้นมานะครับ ที่ปลอบใจหรือปลอบประโลมคนทั้งโลกนะครับ คือในสะพานสายรุ้งเนี่ย จริงๆมันเป็นแค่ทางเชื่อมนะครับ แต่มันเป็นทางเชื่อมกับโลกอีกใบหนึ่งนะฮะ ที่จะมีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยที่เขาจากไปแล้ว เขาจะยังวิ่งเล่นอย่างอิสระอยู่ในนั้นนะครับ ไม่มีความทรมานเกิดขึ้นนะครับไม่มีน้ำตา ไม่มีความเจ็บป่วยแล้วก็มีแต่ความสุขอิสระ ตรงสะพานเนี่ยจะยังมีพวกเขารออยู่ตรงนั้น หลังจากที่พวกเขาจากไปแล้วนะครับเขาจะไม่ข้ามสะพานไปทันทีนะครับ พวกเขาจะรอ เราอะครับอยู่ตรงนั้น เพื่อรอให้เราเนี่ย วันที่เราจากไป ก็จะต้องไปเจอเขาที่นั่น สัตว์เลี้ยงไม่สามารถพูดได้ถูกไหม แต่เขากลับเข้าใจเรานะครับ เผลอๆอาจจะมากกว่าเขาคนอื่นที่เข้าใจเรามากกว่าอีกนะฮะ <laughs> คือไม่เคยตัดสินเรานะครับแล้วก็ไม่เคย หายไปในวันที่เรารู้สึกแย่นะครับเขารักเราโดยที่เรา ก็ไม่รู้สินะว่าทำไมถึงไม่มีเหตุผลนะครับ <laughs> คือมันก็แปลกเหมือนกัน แต่คราวนี้เมื่อวันหนึ่งเนี่ยเมื่อ วันที่มันต้องบอกลากันเพราะว่า ทุกอย่างมันไม่จีรัง บ้านที่เคยแบบมีเสียงวิ่งใช่ไหมครับก็จะเงียบลงนะครับเตียงที่เคยแบบ เขามากระโดดเนี่ยมันก็จะไม่มีรอยเท้าเขาละนะครับแต่สุดท้ายก็ยังคงอยู่ในใจเรา แล้วก็เมื่อถึงวันที่ตัวของเรา หลับตาครั้งสุดท้าย สิ่งแรกนะครับที่เราจะพบก็คือเขาอ่ะจะวิ่งมาหาเรานะครับ ที่สะพานสายรุ้งนั่นเอง แล้วก็จะไปด้วยกันในเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เราได้เห็น สะพานสายรุ้งของจริงนะครับถูกถ่ายทอดอย่างงดงาม ผ่านฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่อง Heavenly Ever After เป็นซีรีส์หนึ่งของเกาหลีนะครับ ซึ่งมันเป็นฉากที่สะเทือนใจมากเลยฉากหนึ่งนะครับ ในโลกภาพยนตร์เลยก็ว่าได้ เนื่องจากผู้กำกับเนี่ยได้สร้างฉากสะพานสายรุ้งออกมานะครับ ซึ่งมันเป็นฉากที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยที่จากไปแล้วเขาวิ่งมาหาเจ้าของเขาอะครับ อีกครั้งหนึ่ง ในโลกที่ เขาจำลองให้เห็นว่ามันไม่มีความเจ็บปวดนะครับไม่มีเสียงร้องโหยหวนหรืออาการเจ็บป่วยนะครับ ในฉากนี้นะครับทำให้คนที่เคยสูญเสียสัตว์เลี้ยงนะครับ มันไม่ใช่เป็นแค่เฉพาะฉากนะครับแต่มันคือคำตอบ ของสิ่งที่เขาเคยสงสัย ว่า ตัวลูกๆของเขามันจะเป็นยังไงนะหลังจากที่เขาจากไปแล้วในตอนที่ไม่มีเราแต่มันทำให้พ่อแม่ของเด็กๆนะครับที่จากไปเห็นภาพได้ชัดเจนแล้วก็เคลียร์คัดว่าเขาว่าอยู่ดียังไงนะครับ เขาวิ่งได้นะครับจากที่ ก่อนหน้านี้ในสภาพที่เขาแก่ชราใช่ไหม เขายิ้มได้นะครับแล้วเขาก็ เตรียมรอเราอยู่ตรงนั้นนะฮะสะพานสายรุ้งอาจไม่ใช่แค่บทกวีนะครับในสายตาของบางคนแต่ว่า มันเป็นเรื่องของอีกหลายล้านหัวใจ ของ คนหลายล้านหัวใจนะครับที่เคยสูญเสีย เด็กๆที่รักไป แล้วก็มองมันว่าสะพานสายรุ้งคือสิ่งสุดท้ายและเป็นความหวังสุดท้ายนะครับ ที่จะได้มีโอกาสเจอเขาเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนี้นะครับ หมอขอบคุณเอ็ดนาที่เขียนบทกวี จากน้ำตา แล้วก็ขอบคุณผู้สร้างหนังที่ถ่ายทอดมันออกมาเป็นภาพให้เราได้เห็น ขอบคุณสัตว์เลี้ยงนะครับ ทุกคนที่เคย รักเรานะครับ แล้วก็ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยได้อยู่ตรงนี้แล้วก็ตาม แต่เรารู้ว่าตัวเราเองยังรอเขาอยู่ตรงนั้นนะฮะ ที่ปลายสะพานสายรุ้ง ขอมอบ ความรักที่บริสุทธิ์นี้ให้กับทุกคนนะครับ และก็ทุกหัวใจที่บริสุทธิ์ หัวใจเล็กๆด้วยนะครับ ที่บริสุทธิ์ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็รักเขานะครับ สวัสดีครับ